โอ้ยคันบอดแต่ต่อตาก็รู้สึกว่าได้ขนม อืม โดย อืม ได้ โอ้ยออกจากต้นแต่ผัดไปเพิ่มต้นตูมมังตูมตกปะไทตีนดังตุ้ม ผัดมาถอยหลังได้เกือบไปต่ำหั่งต่อ ต่อผัดมาตอดก้นไปทางหน้าผัดเม่นเตียน เตียนหาอย่างซะมาคือจอดฟ้อนบูนามอด อย่าเข็นคนการคนงาน อันนั้นบัดแตนตอดพี่น้องเอ๋ยขั้นตอนแต่แท้กว่านั้น
เต้น
อย่าเข็นคนการคนงาน
ก็จังได้ยินเสียงถิวเพราะว่าคอยใส่นัดเสียงถิวเอิ่นย่าไปครัวเลย อุ้ยอุ้ย สาวเจยด้วยนี่
อุ้ยหล่อจังไร
โอ้ย
หล่อจังเลย
มาแต่ละมือคือบ่จบบ่งามปานนี้มามื้อนี้ฉันว่าคืองามแท้เจ้ย
เขานางงามแต่ใดแต่ไรนี่
มึงจะฟังบ่เป็นของบักยาว มื้อนี้ บ่มีมือที่เป็นดอกบ่ได้ต้องโลกมาก่อน <coughs> ยาวขึ้นมอกแห้งนะบัดนี้
ไอ้ยาว ไอ้ยาวเอ้ย
ถ่ายก็ถ่ายยกอกเป็ดสับ
ไอ้ยาว
เอ้ย
ให้จะมากินข้าวเศร้ามีแห้งนอตากอน ขั้นว่ากินเอ็นแล้ว จนเจ้าจะคอยทำงาน
เดี๋ยวหวัดดีล่ะนะ
โอ้ยจะมาก่อยมาแล้วเดินตามทางไปหาเอานะเบา จะมาว่าได้ตาจะเดินก้าวย่างไป ว่าเร็วได้สิเฝ้าย่างไปตากันละยานาง
ป้าเจ้ย
ย่างทางกันเลย
ป้าเจ้ย คือมาตายอีพ่อไปแล้วมานี่
มีลูกพ่ออีกนะ
ก็ธรรมดานั่นล่ะคนสวยคนงามก็ต้องนั่งเชิดให้บ้านให้เมืองคนเห็น
โอ้ยอย่ามาเสิร์ฟทำไมสิบ่มีผู้อื่นอยากห้อง น้ำลายเต็มเบิดคนมาเป็นฝนน้ำบักม่วง
จื้อในเด้อหัวไหนหันจับแน่
เออเจ้ย เดี๋ยวนี้หลานให้เป็นแสเป็นสาว แนวใดมันสิดีสิงามจะกะเฮ็ดให้หลานเบิ่ง จะละเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน
เอาที่เฮ็ดจังไดก็ธรรมดาของใหญ่นั่นล่ะ
จักละเนาะ แนวใดมันบ่ดีบ่งามจะกะคิดเบิ่ง
แนวไหนมันบ่ดีแนวไหนมันบ่งามก็คือจะว่าเฮ็ดดีเบิดงามเบิดอารมณ์
บ่ งามคือเจ้าน่ะจะมาบ่ได้ผัวกับเขาจะเทื่อ
โอ้ยล่ะเอ้ย
เอ็นหยัง
อย่าว่าขอ เพราะบ้านอูก็สิตายน้ำกูนี่ล่ะซุมื้อนี้
บ้านผู้ใด คือจังเจ้า
ใช่ละบัดนี้
เบ้าไปเรื่อย
โอ้ยจะเป็นยอดนี่ดีเนาะภูมิหัน คุณ
น้อง
เอ้ย
เฮียว
คันว่าแนวดีแนวงาม
ได้โซ่ขนาดเนาะ
แต่เฮ็ดปานนี้ก็ยังบ่มีผู้เชิงอยู่ล่ะ
เว้าทะเลให้เว้าไปเถอะทีเท่าไหร่
บ่ได้เว้าไปตัวที่ได้เว้าอยู่เฮือนเขาเองได้ล่ะ
แน่เถียงทักบ่ตกว่า
อ้าวเถียงอยู่นี่ที่ตกยังอยู่ฝากดอน
โอ้ยสั่นแล้วเอ้ยจักน้อยล้านก็จื้อเอาแม่เป็นสาวอ่ะ
อีหลา มึงจะจื้อเอาแบบกูด้วยตอนนั้นมึงจะได้ผัวก่อนกู สิไปเที่ยวกันล่ะ
ขอสิท่าพ่อกับแม่ไปซื้อเครื่องใส่
เออคดีคือกันนั่นล่ะกูติโทษเอากูบ่าว
ทุกเอาผู้ใด
โอ้ยพ่อบ้านแม็กดอนทำเงิน
โอ้ยเรายิ้มยิ้มอยู่พุ่น
มาสลอ
บ่มีผู้เพื่อบ่มีอัน เดี๋ยวว่าระวังขางเชียงเนี่ยบอกปะแตง
บ่มีนะ
ปะเจ้ย
นั่นเด้มาและล่ะ
ไอ้
ผัวเก่าใหญ่
แม่หมอ
ใส่ละเฮ้ย ใส่ละเฮ้ยคาเชิงข่อย
เลย
ตั้งแต่ผู้ใหญ่อูแล้วบ่ได้ช่วงแล้วยังหายหันดี
กินบอ
ขอนะ
พาหลานไปกับไปเบิ่งแน่ระมัดระวัง
ส่วงหนาเด้ออีพ่อส่วงนี้ให้อีพ่อสักก่อน
ไปไปหาเก็บกันยังของ
เอ้ยพอเอานะบ่าว
โอ้ย
ป้าเจ้ย
เฮ้
ไปก่อนเด้อ
เออไปย่างละ
มื่อนี้ให้อีพ่อสักก่อน
ไปย่างข้าว อันนะบ่าวเอาลูก
เจ้าเอ้ย
ไปหาประบาทแม็กก็ดู
คิดถึงเขาจังเมื่อหมดกระบะเป็นก็แห่งคุยใจจะได้ ตามติดตามบอกมาไม่ถึงบ้าน ไม่นานก็กันดึงแรงแสนแรง ตั้งใจดีทีนี้ต้องดึงเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขารัก ปัดลืมเขา เรื่องต่อตา ได้ได้คิดไปได้ ลืมแล้วคงสมนึกอีกคงอีกนาปากมาบอกในนักน้องตาไม่มามาเจอแต่ละก็ต้องสองสองจอสังนั้นแต่มีผู้นัก
เป็นผู้เบา เอาหาอีหยังก่อนนี่ หาหยัง
แยกไปแล้ว บ่าวแยกน้ำพ่อน่ะไป
มา
แยกน้ำพ่อไป
งามแล้ว
เออไปงามแล้วค่ะ
จบแล้ว โอ้ย
ผู้สาวแต่ว่าน้องหลานแต่ว่าผู้นึงหันจังแม่นว่าเป็นผู้ใดเสยเด้ คือว่าหน้าตาตังโมแท้บัดนี้
โอ้ยเฮ็ดทานแต่สั่นพอ ผมไป
ขอสิโป๊กนี้อยู่ดอก
ไปน้องหลานเข้าไปบอกไปจาน้ำเพิ่นก่อน
แนวนี้น้อง ถือว่าน้องเกิดรุ่นหลังไอ้เกิดก่อนไอ้บอกก่อนเนอะ ให้
จะได้กระสังเดี๋ยวไอ้สิเขาไปถามไปบอกไปจาน้ำเพิ่น
เบิ่งสิพ่อผู้บ่าวพุ่นน่ะ
สงสงสัย
ตัว สีกับไข่กับข้ากับไอ้ายเด้
สสบายดีแม่ป้าแม่ป้าสงสัยเพิ่นมากกับน้องสาวเพิ่นแต่ว่าน้องสาวเพิ่นกับผู้โจผู้งามอีหลีสบายดีแม่ป้าแต่ว่า
ปล่อยว่าอยู่
เตะปาก
เอ้าคือคือว่าจังสั้นมานี่
กูละงามก็ดอกขนาดนั้นพ่อบ้านเพชรยังหลงไหลไฟฝันกูอยู่
นั่นละ
ขนาดพ่อบ้านกูก็ยังไปนั่งกูอยู่
เอิ้น เอิ้นแม่ป้าเพิ่นบ่พอใจสิเด้
กูจะตบปาก
ต้องเอิ้น ผู้สาวสั่นตัว
ผู้สาว
ก็จะก็เอิ้นเอื้อยเป็นสั่น
สงสงสัยเพิ่นเป็นคนมักย่องบ่จักนี่
จังแล้วเอิ้นป้ามันนะเขาบ่ บอกไหม
โอ้ย
อ่ะสบายดีเอื้อยคนงามป้าเบิ่งแล้วจะแม่นผู้โจผู้งามอีหลี
เขาเอิญมึงเอื่อย
บ่เอิ้นเอิ้นเจ้านั่นล่ะเอื้อย
โตปากเท่าอายุ
เอาสิให้สิให้เอิ้นจังไหน
น้องน้อง
ก็เนี่ย สบายดีน้องสาว
สวัสดีค่ะ
ป้าจะเป็นผู้จูบผู้งามอีหลี
โอ้ยช่างยองช่างยอง อย่างนี้ก็ใครแน่
นี่น้องสาวคนงาม
ฮะ
คอยขอถามแน่มื้อนี้เจ้ามาจ่ายตลาด
ป้า
น้องละ
อืมไป
น้องละไอ้ไอ้ขอถามแน่แต่ว่าผู้จบผู้งามแต่ว่าเป็นอย่างคือเป็นใบบ่เนี่ย
จังว่าใหญ่ว่าดารามันเป็นใบมาตั้งแต่มือเกิด
แสดงว่าขั้นมาคอยไปถามนี่ต้องให้เขาว่าแบะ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 
เออ
โอ้ยสิเว้าจังไหนบ่เนี่ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ย
เอ้า
ว่า
เราเว้าได้
บ่แม่นมันอ้าวคือเธอมัน
เอ้า
โอ้ตื่น
เฮ็ดตั้งแต่อ้าวคือเธอ
ไม่ยาสั่นก็จะให้อ้ายซะอันนี้คิดให้ก็เป็นหยังแต่ว่าปากได้พูดคุยเข้าใจเนี่ยไปก่อนเฮา
เออป้า
ไป
อย่าเลย
โอ้ยเป็นหยัง
แต่ว่าเบิ่งแล้วกับผู้โจผู้งามแต่ว่าเป็นหยังคือว่าเป็นใบบ่เนี่ย
เบิ่ง ปากใบดีบ่บ่ป้าเจ้ย้
โอ ยลังสีกับบ่เคยเว้าภาษาใบจากเทือจะได้กระสร้างสิลองไปเว้าไปจานะเพิ่นเว้าแบบภาษาใบนี่แหละ
เขาสิแปลว่าจังไหน
หักกันแพ่งกันเด้อหักกันแพ่งกันเด้อ
เป็นยัง
โอ้ย
หักกันแพ่งกันเด้อ
มันแมนอยู่บ่นี่บ่แม่นสิถึงแล้วตัวสบ่
เพิ่นนี่
เออ
นี่เขาเอิ้นว่าภาษาใบ้
หักกันแพ่งกันเด้ออะเบ้อเบ้อเบ้อ
แสดงว่าพอเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นเพิ่นหูจักภาษาใบ้กันจะได้การจังสิเฮ็ดคือน้องสาวคนนั้นบ่